ต่อไปเราจะมาดูโปรแกรมนะครับ ตามกิจกรรม สองขีดสี่ กันบ้างนะครับ โปรแกรม สองขีดสี่ นี้นะครับ จะสังเกตว่าการเขียนโปรแกรมนี้จะมีการประกาศตัวแปรทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือ A B และ C นั่นเองนะครับ ให้เป็นจำนวนเต็มนะครับคือ integer นะครับ โดยใช้แบบข้อมูล int ต่อจากนั้นจะมีการแสดงผลลัพธ์แสดงข้อความบนจอว่า please enter three number นะครับ ก็หมายถึงว่าให้ป้อนข้อมูลตัวเลข สาม ตัวนะครับ ดูคำสั่งตัวนี้ให้ดีนะครับ scanf นะครับ scanf ตัวนี้จะมีความแตกต่างจากที่เราเคยเจอก็คือมันจะใส่ เปอร์เซ็นต์ d สาม ตัวนะครับ คั่นด้วยคอมมา อันนี้คือรูปแบบเป็นเป็นเหมือนรูปแบบของการป้อนข้อมูลนะครับ หรือรับข้อมูลนะฮะ แล้วก็มีการกำหนดตัวแปรรับค่าทั้งหมด สาม ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ and A and B and C นะครับ คั่นด้วยคอมมา เพราะฉะนั้นลักษณะการเขียนคำสั่ง scanf แบบนี้ก็คือพอตอนป้อนข้อมูลเนี่ย ก็หมายถึงเราจะสามารถป้อนข้อมูลได้ สาม ตัวนะครับนะป้อนข้อมูลตัวแปร สาม ตัวพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ต้องป้อนทีละตัวแล้วกด enter นะครับนะจากนั้นก็จะนำค่าตัวแปรมาแสดงผลโดยการใช้ percent f โทษทีฮะโดยใช้ printf นะครับว่า a เท่ากับ percent d percent d ตัวนี้ก็คือมันจะแสดงค่าของตัวแปร a นะครับ percent d ตัวที่ สอง ก็จะแสดงค่าของตัวแปร c และ percent d ตัวที่ สาม ตัวนี้นะครับนะฮะก็จะแสดงค่าของตัวแปร c ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไล่กันไปนี่คือค่าของตัวแปร a นะครับนะต่อไปก็เป็นตัวแปร b แล้วก็ตัวแปร c นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการรันโปรแกรมนะดูผลลัพธ์ของโปรแกรมเลยนะครับ ก็ทำการ compile และรันนะครับนะตอนนี้เราจะป้อนนะโปรแกรมก็จะบอกว่าให้ใส่ตัวเลข สาม ตัวนะครับ ในที่นี้เราจะใส่ สาม สี่ ห้า ครับรูปแบบของมันก็คือให้คั่นด้วยคอมมาสามนะคอมมาสี่คอมมาห้านะครับ จากนั้นกด enter เลยครับ จะสังเกตว่ามันก็แสดงผลลัพธ์มาว่า a เท่ากับ สาม b เท่ากับ สี่ c เท่ากับ ห้า นะครับ อันนี้ดูนะฮะ ก็จะตามนี้ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนแรกนี้นะครับนะเนี่ยในการรับค่าเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการใช้ scanf นั่นเองนะครับ รับค่าตัวแปร สาม ตัวพร้อมกัน และการแสดงผลนะครับ ก็สามารถแสดงนะครับ โดยการใส่ตัวแปรนะครับ สาม ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ เปอร์เซ็นต์ d สาม ตัว มันก็แสดงผลลัพธ์ออกมา สาม ตัวพร้อมกันอันนี้ก็จะทำให้สะดวกนะครับ ต่อการป้อนข้อมูลจำนวนมากๆนะครับ เช่นข้อมูลที่เป็นลักษณะของเมทริกนะครับอ่าอย่างนี้ก็จะป้อนได้สะดวกก็คือแทนที่เราจะต้องป้อนทีละตัวแล้วกด enter เราก็สามารถป้อนได้หลาย ๆ ตัวแล้วกด enter ครั้งเดียวเลยนะครับนะนี่ก็เป็นวิธีการรับค่านะครับ และแสดงผลตัวแปรหลายตัวพร้อม ๆ กัน ในกรณีที่ต้องการรับนะฮะแล้วก็แสดงผลเป็นแบบตัวแปรนะครับที่ต้องการรับค่าเป็นทศนิยม อันนี้ก็แน่นอนครับ ก็ให้มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบข้อมูลที่เป็น float แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการรับข้อมูลนะครับ ให้เป็น เปอร์เซ็นต์ f เช่นเดียวกันครับ ผลลัพธ์ตรงนี้ก็ต้องใช้รหัสแสดงผลนะครับ เป็น เปอร์เซ็นต์ f หรือ สามจุดสอง f เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมนะครับ สองขีดสี่ ครับ